ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะ EP ที่ 8 นะคะ unit ที่ 8 นะคะ วิชาภาษาอังกฤษสถานประกอบการนะคะ English for the Workplace นะคะ EP นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Assignments for Self Development นะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อการสืบค้นนะคะความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในสถานประกอบการ ซึ่งจะช่วยพัฒนาความรู้ในด้านความศัพท์ สำนวน ไวยากรณ์ และรูปแบบประโยคต่างๆนะคะ ตามที่เราต้องการ นักเรียนจะสังเกตว่านะคะในสถานประกอบการหรือบริษัทต่างๆ เขาก็จะมีการ ให้ แต่ละคนนะคะนำสื่อนะคะมาใช้ในงานที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแผนกต่างๆนะคะทุกคนจะต้องมีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ Reporting your self-study in developing your language skills using the following forms เขาบอกว่านักเรียนสามารถฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาตัวเอง ได้จากสื่อเหล่านี้ ทำไมสื่อเหล่านี้ถึงสามารถให้ความรู้นักเรียนได้ เขาก็จะแบ่งออกเป็น reading นะคะ การอ่าน writing เขียน listening ก็คือการฟังนะคะ เราได้อ่านอะไรบ้าง magazine นะคะ นิตยสาร newspaper นะคะ หนังสือพิมพ์ movie นะคะ อ่าน เขาเรียกว่าบางครั้งเนี่ยเราไปอ่านที่เขาขึ้นนะคะ ขึ้นซับขึ้นมานะคะว่าเป็นภาษาอังกฤษ เราก็อ่านตรงนั้นได้นะคะ หรือ songs นะคะ เพลงนะคะ อ่านจากเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่เราอ่านเนื้อเพลงไว้นะคะ ภาษาอังกฤษ ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว iPad นะคะ พวกมือถือ mobile นะคะ ส่วนการเขียนนะคะ ทำไมเราต้องเขียนเมื่อเราอ่านได้แล้ว เราก็ มานั่งเขียนบันทึกนะคะ ข้อมูลต่างๆจากสิ่งที่เราได้อ่านมา ตรงไหนที่เป็นคำศัพท์สำคัญสำคัญ หรือสิ่งที่เราควรบันทึก เราอ่านแมกกาซีนนิตยสารเราก็จดนะคะ เราอ่านหนังสือพิมพ์ นะคะ เราอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเราก็เขียนนะคะคำศัพท์ที่สนใจบทความต่างๆ ที่เราสนใจเอามาศึกษานะคะ ภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์เช่นเดียวกัน เพลงที่ครูบอกนะคะ เราอ่านแล้วเราสนใจเราก็เขียนเราก็บันทึก iPad Mobile วิดีโอโปรแกรมนะคะ เราก็ดูไปเมื่อเราดูไปเราก็จดได้อะไรที่เราต้องการบันทึกนะคะ ส่วนต่อไป เมื่อเราอ่านเราบันทึกเราเขียนแล้ว เราฟังด้วยนะคะเราฟัง บางครั้งเนี่ยเราอ่านอย่างเดียวจดอย่างเดียว บางครั้งเราดูนะคะ เราฟังนิตยสารบางครั้งเนี่ยเขาก็มีว่าให้คุณติดต่อ ไปสถานที่นั้นๆหรือติดต่อ เกี่ยวกับสินค้านั้นๆหรือว่าเขาอาจจะมีให้เราได้ฟังได้ดูนะคะได้เหมือนกันนิตยสาร newspaper ก็คือหนังสือพิมพ์ นอกจากหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้เรามีทีวีนะคะ television นะคะนักเรียนก็อาจจะดูข่าวนะคะฟังจากข่าวได้โดยไม่ต้องอ่านจากหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนดูหนังสือพิมพ์แล้วอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะนักเรียนก็สามารถไปค้นหาได้นะคะแล้วก็ฟังดู นะคะเขาก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆเห็นไหมคะอินเทอร์เน็ต ไปดูภาพยนตร์นะคะ สมัยที่ครูเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนั้นนะคะเราไปดูส่วนใหญ่เราจะไป ดูหนัง นะคะเขาเรียกหนังฝรั่งนะคะเขาเรียกว่าไปดู soundtrack นะคะ soundtrack ก็คือพูดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเวลาไปดูภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปดู หนังฝรั่งเนี่ย เขาก็จะมีขึ้นให้หรือว่าเราก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะคะไม่ต้องดูแปลไทยแต่ว่าเราฟังภาษาอังกฤษเอา แล้วก็ทำอย่างนั้นบ่อยๆนะคะ หลายคนนะคะ ประสบความสำเร็จจากการที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ บทสนทนาภาษาอังกฤษง่ายๆไม่ยากจากการดูภาพยนตร์นะคะครูอยากให้นักเรียนเริ่มนะคะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะถ้าเราอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษเอ๊ะทำไมเขาพูดสำเนียงแบบนี้ทำไมเขาถึงพูดสำเนียงแบบนี้นะคะ แล้วก็คำพูดไม่ยาวมากนะคะ เพลงอันนี้แน่นอนนะคะเพลง เราฟังเพลงเนี่ยถ้านักเรียนจะบอกว่าโอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ค่ะบางครั้งเนี่ย เราก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เราพยายามฟัง อย่างน้อย U I หรืออะไรตรงนั้นซึ่งมันก็จะไป balance กับ อ่านเห็นไหมคะ พออ่านแล้วเราก็เอามาเขียนแล้วเราลองฟังว่าเอ๊ะ ในเนื้อเพลงอ่ะทำไมเป็นแบบนี้ร้องออกมาเป็นแบบนี้นักเรียนจะได้รับความรู้อีก ขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ส่วนอินเทอร์เน็ตแน่นอนอยู่แล้วมันรวมหมดเลยนะคะ iPad Mobile นะคะเกี่ยวกับ วิดีโอโปรแกรมเหมือนกันหมดเลยนะคะนักเรียนสามารถหา ศึกษาทักษะเหล่านี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไป หาที่ไหนเลยหาได้ที่ใกล้ๆตัวเองนี่แหละค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงใช่ไหมคะว่าการอ่านเราได้อ่านอะไรบ้างอันนี้เป็นบันทึกนะคะบันทึกไว้ว่า เช่นวันนี้เราอ่านนิตยสารอ่านหนังสือพิมพ์นะคะได้ไปดู ภาพยนตร์นะคะอ่านจาก ที่เขาแปลมาหรือว่าเนื้อหาของเพลงนะคะไปหาจากไหนมาบ้าง อย่างเช่นวันนี้นะคะนักเรียนได้อ่านนิตยสาร นะคะนิตยสารที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หัวข้อเรื่องนะคะ หัวข้อเรื่องมีอะไรบ้าง ค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเราได้อ่านแล้วนะคะเมื่อครูได้ยกตัวอย่างว่านักเรียนกำลังอ่านนิตยสารฉบับหนึ่งอยู่นะคะไตเติลนะคะก็คือหัวข้อหรือบทความที่เราสนใจเราก็เขียนบันทึกลงไป นะคะว่าหัวข้อเรื่องอะไรบ้าง Headline พาดหัว นิตยสารเนื่องจากหัวข้อแล้วนะคะเขาก็จะมีพาดหัวไว้เรื่องอะไรบ้างนะคะ Detail รายละเอียดจดบันทึกไปเลยนะคะรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจอ่านนะคะเราก็บันทึกลงไปรายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ Vocabulary learn คำศัพท์ของเรื่องนั้นๆที่เราสนใจนะคะอย่างเช่นความสวยความงามเสื้อผ้า หรืออะไรก็แล้วแต่เราจดคำศัพท์ไว้เลยนะคะ Grammar ก็คือไวยากรณ์ นะคะไวยากรณ์ที่ เราสนใจนะคะแล้วเราจดไว้นะคะว่า ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะรูปแบบประโยคนี้วลีนี้ นะคะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเสร็จแล้วมีอื่นๆนะคะอื่นๆที่เราสนใจมีเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างนี้นะคะอื่นๆเราก็บันทึกไป นะคะบันทึกลงไปว่าวันนี้เราอ่านนิตยสารอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็บันทึกลงไป ต่อไปนะคะเมื่อเราอ่านเรื่องนี้เสร็จแล้ว เขียนนะคะเราเขียน เมื่อเราอ่านเฉยๆนะคะเราบันทึกไปแล้วทีนี้เราจะมาเขียนบ้างเราจะเขียนเรื่องอะไรบ้าง นะคะคล้ายๆกันนะคะเมื่อกี้เราอ่านนิตยสารแล้วเราบันทึกแล้วเราจะเขียนเรื่องอะไรดีนะคะเราบันทึกเรื่องอะไรดีนะคะ เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ นะคะเราอยากจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับบทความในหนังสือพิมพ์หรือสิ่งที่เราสนใจ นะคะเราก็ต้องเขียนไว้เลยนะคะเขียนไว้อาจจะเป็นความคิดของตัวเองก็ได้นะคะหัวข้ออะไร นะคะเขียนลงไปบันทึกลงไปอย่างเช่นเราไปอ่านในหนังสือพิมพ์ เราสนใจเรื่องเศรษฐกิจนะคะหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยณขณะนี้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขนะคะตัวเลขประชากรนะอันนี้สมมุตินะคะเราอ่านหนังสือพิมพ์มาเศรษฐกิจนะคะ headline พาดหัวนะคะเราสนใจพาดหัวตรงนี้ นะคะเศรษฐกิจไทยในปี 2020 เป็นยังไง 2021 เป็นยังไงนะคะ รายละเอียดที่เราสนใจนะคะเราก็บันทึกไปนะคะคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มันมีอะไรบ้างไวยากรณ์นะคะแกรมมานะคะ เราสนใจตรงไหนประโยคนี้นะคะ อื่นๆนะคะเราก็เขียนนะคะบันทึกไป สุดท้ายนะคะก็คือการฟัง นะคะครูยกตัวอย่างอย่างเช่นครูบอกนะคะการฟังนะคะถ้าเราไปดูภาพยนตร์เราไปดูนะคะว่าภาพยนตร์นั้นเรื่องอะไร นะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างรายละเอียดหรือว่าเพลงเนื้อหาของเพลงนะคะหัวข้อ เกี่ยวกับเพลงนะคะสมัยนี้เพลงแรปเพลงอะไรนะคะแล้วก็พาดหัวไว้เขาพาดหัวว่าอะไรนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะรายละเอียดต่างๆเราฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเพลงนี้นะคะเราไปดูภาพยนตร์แล้วเป็นยังไงบ้างบันทึกไว้คำศัพท์ที่เราได้นะคะแกรมมาไวยากรณ์อื่นๆมีอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายนะคะใน unit ที่ 8 นี้นะคะ EP สุดท้ายนะคะครูก็อยากฝากนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานหรือแม้แต่ว่านักเรียนสามารถย้อนกลับไปที่ EP 1 unit ที่ 1 ก็ได้นะคะมี 8 บทเรียน 8 หน่วย นักเรียนสามารถย้อนกลับไปได้นะคะแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดได้อย่างที่ครูบอกแล้วก็ทำซ้ำๆเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะนะคะ แล้วก็ ขอฝากไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะนักเรียนต้องพัฒนาตนเองให้มากขึ้น นะคะฝึกหัดนะคะแล้วก็เพื่อให้เรามีทักษะ นำความรู้เอาความเข้าใจไปแล้วเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ครูขอฝากไว้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตัวเอง แล้วมีความพยายามทุกอย่างจะสำเร็จได้ดี success ในทุกๆเรื่องนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้ติดตาม เกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษสถานประกอบการนะคะ แล้วเราคงได้พบกันในวิชาอื่นๆต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ